เสร็จแล้วค่ะ ผิวหน้ากระจ่างใสไหมคะเพื่อนๆดูสิคะ คอไม่หายเหนียวหรอก <laughs> มาสดนะสด เดี๋ยวเรามาตัด ว่านหางจระเข้ ไป บำรุงผิวหน้าเรานะคะ โอ้โห ก้านใหญ่เบ้อเริ่มเลย พันธุ์นี้กินได้ด้วยนะคะ ได้มาแล้ว ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปทำ ล้างยางเหลืองๆออกก่อนค่ะ เหลืองๆเนี่ยคันที่สุด เดี๋ยวเราไปปอกเปลือกนะคะ มาตัด ถ้าเราล้างมาได้แล้วนะคะ เราก็จะมา พาเอาที่เป็นเมือกๆมันนะคะ มาถูหน้าวันละ สองรอบนะคะ เช้าเย็น โอ้โห นี่ค่ะ เมือกนี้มีประโยชน์ต่อผิวนะคะ ดูเมือกเขาออกมาแล้ว นี่ โอ้โห ล้างยางเหลืองๆออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะมาถูหน้ากันนะคะ ถูแบบนี้นะคะ เช้าเย็น ลดรอยหมองคล้ำ ผิวเสื่อมโทรม ของดีมีประโยชน์ สิบห้าถึงยี่สิบนาที ก่อนทำต้องล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด ถูประมาณ ให้มันทั่วๆหน้าเนี่ยยังยังเมือกเมือกยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ ตัดมาก้า ถูมาที่คอด้วยคอเหี่ยว นี่ค่ะป้าจีก็ จะหกสิบแล้วนะคะต้องเป็นห่วงผิว ผิวเสื่อมโทรม เราต้องบำรุงไว้ค่ะ ลดรอยหมองคล้ำค่ะ โอ้ยลื่น <laughs> ทำง่ายๆพี่น้อง พันเล็กพันใหญ่ทำได้หมดนะขอให้เป็นว่านหางจระเข้มันมีประโยชน์ต่อผิว คนที่เป็นสิวนี่ก็สามารถทำได้นะคะ เอาไปผสมเครื่องสำอางบำรุงผิวทั้งนั้นนะ ทำ เช้าเย็นนะคะวันละสองครั้งประมาณสองเดือนเห็นผลหน้าขาวใส ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยโฟมล้าง อะไรซาร่าคุณแม่จะบำรุงผิว มาเงียวเงียวอะไร นี่ค่ะ ทำแบบนี้เช้าเย็นนะคะ เราก็จะได้ผิวหน้าที่ชุ่มชื่น ไม่หมองคล้ำอยู่กับเราไปนานๆ <laughs> คอด้วยคอ ทำง่ายๆไม่ยากไม่ยุ่งยาก เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ค่ะขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย